สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าเก่าไก่ผ้า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เมื่อนี้ก็มีการขึ้นบ้านใหม่ในบ้านมีในโครงการนะครับ ก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้า เก้ารูปนะครับ มาทำพิธี จะเริ่มพุทธมนต์นะครับ ก็ในในบาตรน้ำมนต์ก็มี เลขปริศนานะครับ ที่เป็นตัวใดก็ตามไปดูฟังไปชมนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในบาตรน้ำมนต์ที่เป็นเลขตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมไปดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ ครับมื้อนี้ก็มีพิธี การขึ้นบ้านใหม่คือจังหวัดสารคามนะครับ การนิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปนะครับที่มีการเจริญพุทธมนต์ จะกล่าวคำถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้านะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวที่ขึ้นใหม่นะครับ เอาก่อนอื่นก็เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนเด้อ ถอดถอดออกเลยถอดออกเลยเอาสั้นลง ครับเมื่อพร้อมแล้วมาทำพิธี ไหว้พระรับศีล แล้วก็อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าสวดพระปริตรเพื่อความเป็นสิริมงคลและกล่าวคำถวายพระทหารแก่พระคุณเจ้านะครับ สาธุสาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธิวาโหอิมังพาหุปุปังสิงกลังขีทานังปฏิปังพุทธเชปุเชมายังธัมมเชมาลาปุปังสิงกลังขีทานังปฏิปังพุทธัสสะปุเชมาธัมมัสสะปุเชมาสังฆัสสะปุเชมา เอาไหว้พระรับศีลก็เด้อครับ ครับ ครับ อิมินาสการเรนะ ตังบุตังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต เวสุงเวสุงราคณตายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มะยังพันเต เวสุงเวสุงราคณตายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิ มายังพันเต เวสุงเวสุงราคณตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
วาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุขาวินาสายะปลติตังพลุตมังกลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพปยาวินาสายะปลติตังพลุตมังกลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลคาวินาสายะปลติตังพลุตมังกลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิกิตจิตตาปริตังภนัน ตุ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรเตจกาเมตรุวนะกหะเนเคหวัตุมิเก เต โอมมาจยันตุเทวาจรัตระวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโร อยัมปทัน ตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญญปะเทติธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุรเสรติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรคณะตยัสสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมการมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอสัมปาทังอเวรังอสปะทังติจังวิหายมติสัจกวาทเนตุงอาทาทิโรติตมนังอธิอันนภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินังโทปนัญญาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังคทันตุสัตตายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตากตา
พุทธา
ปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันนามิสัพพะโส สัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
ครับก็หลังจากพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วนะครับก็ในบาตรน้ำมนต์นะครับอาจจะเป็นเลขมง โชคลาภนะครับครับ ก็เป็นสิแล้วครับนี่ เลขปริศนานะครับ ในบาตรน้ำมนต์ที่ หยดของเทียนเทียนลงในบาตรน้ำมนต์นะครับ เอฟซีเบิ่งด้วยกันนะครับ มีตัวใดนะครับ เท่าที่เห็นนะครับผมว่าไม่เป็นหกเป็นหนึ่ง นะครับ เป็นสองนะครับ เป็นหกเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นสองนะครับ หรือ เอฟ ซี เห็นไปในกันเบิ้งน้ำกันนะครับ เป็นเลขปริศนานะครับ ในบาตรน้ำมนต์หลังจากพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วนะครับ ได้หยดน้ำตาเทียนกับลงไปลักษณะนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นเป็นหกเป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นศูนย์นะครับ ระวังมาเพิ่งเทียนแล้วนะครับ เอาเอาเอาซ่องปัจจัยวางใส่ฝาบาทเลยเด้อ ฝาบาทเลยเออ เออซ่องปัจจัยวางใส่ฝาบาทนั่นแล้วทีเดียว ไว้ภัตตาหารแก่พระคุณเจ้าก่อน เอาวานะโมพร้อมกันเด้อเอา มี มีพระเขาพระพุทธปก่อนนี้
บ่มีหรอก
เอา เอา วานะโมพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจับเด้อจับภัตตาหารเด้อ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหัง นิพพานปัจจโยโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา เทวดาเทพพรหม ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และญาติทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุเอาไปเขียนเลยเลยถวายเลย ครับในท้ายคลิปนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิธีขึ้นบ้านใหม่ที่จังหวัดสารมหาสารคามในบาตรน้ำมนต์ มีเลขปริศนานะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เป็นเลขหกหนึ่งนะครับ กับสองศูนย์นะครับ ครับมีเลขหกเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ครับ จับเป็นสองตัวก็เป็นหกหนึ่ง กับสองศูนย์นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ก็จะเพียงซ้ำนี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ